สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกมอ่า Pokemon Unite นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาดู Move Skill ครับของตัวโปเกมอนตัวใหม่นะครับฮัซซัมนะครับที่จะเข้ามาในเดือนหน้านะครับก็เดือนกันยายนนะก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับตัวฮัซซัมนี้นะครับก็เป็นโปเกมอนสาย All-Rounder นะครับก็เป็นตัว All-Rounder ที่เข้ามานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มี สอง ตัวที่ผ่านมาคือจะเป็น mew นะครับสาย Attacker นะครับเป็นตัว dodrio เป็นสาย Speedster แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย All-Rounder นะโอเคเรามาดูในส่วนของ Move Skill ของตัวฮัซซัมกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่ Passive Skill ครับหรือ skill ติดตัวนั่นเองนะครับหลังจากที่ตัวเราเองนะครับใช้ Move นะครับการโจมตีขั้นถัดไปครับจะเป็นการโจมตีสองครั้งซึ่งครั้งที่สองใน damage มันจะลดลงเท่ากับว่ามันแค่เหมือนตี double hit นะครับก็คือทำ damage สองครั้งนั่นเองก็คือเหมือนแถม damage ให้กับศัตรูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ครั้งที่สองครับจะ damage เบากว่าครั้งแรกนะครับผม ในส่วนของ Basic Attack นะครับก็จะแบ่งเป็นสองสายนะครับก็คือถ้าเป็นร่างของ Strike เนี่ยก็จะเป็นการ boost damage ครั้งที่สามนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของฮัซซัมเนี่ยก็จะ boost damage ครั้งที่สามเหมือนกันแล้วก็ จะทำให้ครับศัตรูครับติด slow นะครับแล้วก็ทำการเพิ่มครับพลังป้องกันให้กับตัวฮัซซัมครับเท่ากับว่าถ้าเป็นในส่วนของ Strike เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะแล้วก็ส่วนฮัซซัมเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนั่นเองนะสำหรับ Basic Attack boost damage ครั้งที่สามนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น move แรกนะครับก็จะเป็น Fury Cutter นะ Fury Cutter เนี่ยจะเป็นการเข้าไปฟันสองครั้งนะครับส่วนครั้งที่สองเนี่ย damage มันจะแรงกว่าเดิมครับก็เป็นการฟันนะครับ Fury Cutter ปกตินะครับผมในร่าง Strike นะ ต่อมานะครับผม move ถัดไปมีชื่อว่า Quick Attack นะครับท่านี้ก็จะเป็นการพุ่งโจมตีนะครับศัตรูไปทางด้านหน้านะครับสร้าง damage นะครับผมก็เป็นการพุ่งโจมตีปกติเหมือนพวกท่า Quick Attack ทั่วๆไปนะก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะครับก็เป็นการแค่ พุ่งโจมตีเฉยๆนะก็จะเป็นท่าคล้ายๆกับพวกตัวพิกาชูพวกอะไรพวกนี้เนาะก็คือการพุ่งโจมตีปกตินะครับผม โอเคครับเราไปดูในส่วนของ move ตอนที่แยกสายกันดีกว่านะครับในส่วนของ move ที่จะพูดถึงตอนนี้ครับมันจะเป็นการแบ่งแยกเป็นสองร่างนะถ้าเกิดว่าเราเลือกเล่นท่า Dual Wing Beat เนี่ยมันจะกลายเป็นร่าง Strike เราจะไม่สามารถที่จะวิวัฒนาการเป็นร่างฮัซซัมได้นะครับเมื่อเราเลือกท่านี้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำการฟันไปทางด้านหน้าครับเป็นรูปตัว X ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำการสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมันโดน damage ตรงตัว X เนี่ยเราจะได้เลือดนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนศัตรูเนี่ยเราจะสามารถโจมตีได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนของการโจมตีเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งที่สองเนี่ย อ่าพอเรากดใช้งานเนี่ยจะเป็นการพุ่งครับเข้าไปทำ damage ใส่ศัตรูทางด้านหน้านะเมื่อศัตรูนะครับมีเลือดน้อยหรือ เอช พี น้อยครับก็ไอตัว damage ตัวนี้มันจะแรงขึ้นนะครับผม ถ้าเราทำการอัปเกรดอีกครั้งนึงนะครับในส่วนของ damage ของท่านี้มันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นท่า Bullet Punch เนี่ยมันจะทำการวิวัฒนาการร่างครับเป็นฮัซซัมนะแล้วก็ใช้ร่างนี้ไปตลอดนะครับมันจะทำการพุ่งนะครับไปทางทิศทางที่กำหนดนะครับแล้วทำการชกเป้าหมายอย่างแรงนะฮะหากโจมตีโดนนะครับจะทำการลด cooldown ท่านี้ลงแล้วก็ฟื้นฟูเลือดตาม damage ที่เราทำได้นะแล้วก็สามารถใช้ท่านี้ได้สองครั้งนะครับผม ซึ่งนะครับการโจมตีครั้งที่สองเนี่ยมันจะเป็นการ โจมตีแบบ รัวๆครับ สามถึงห้า ครั้งนะครับผมท่านี้ครับเมื่อเราทำการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อเราโจมตีครับเป้าหมายนะครับเราจะได้รับเกราะเพิ่มขึ้นนะผมประมาณนี้นะ เรามาดู move ถัดไปกันดีกว่านะครับจะมีชื่อว่า Double Hit นะท่านี้ครับไม่ว่าจะเป็น Strike หรือตัวฮัซซัมเองก็จะใช้ท่าเดียวกันแต่ว่าไอคอนนะครับของตัวท่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับถ้าเป็น Strike จะเป็นสีเขียวนะถ้าเป็นฮัซซัมจะเป็นสีแดง ส่วนรายละเอียดในการใช้งานเนี่ยจะเหมือนกันนะครับท่านี้ครับก็จะเป็นการกระโดดไปในทิศทางที่กำหนดนะครับพร้อมกับทำเครื่องหมายที่พื้นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนเนี่ยจะทำการกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับการโจมตีแบบปกติจะเป็น boost damage นะครับผม ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ย เราสามารถทำการ kill ได้โดยใช้ท่านี้เนี่ยมันจะทำการ reset cooldown ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำการลด cooldown ท่านี้ลงนะครับ โอเคครับเรามาดูท่าถัดไปกันดีกว่านะครับท่านี้มีชื่อว่า Sword Dance นะท่านี้ก็ไม่ว่าจะเป็น Strike ครับหรือฮัซซัมจะใช้ท่านี้เหมือนกันนะแต่ว่าเปลี่ยนไอคอนนะครับ Strike เป็นสีเขียวฮัซซัมเป็นสีแดงนะครับผมท่านี้ครับจะเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่เราเลือกครับแล้วก็พร้อมกับเพิ่มแรงโจมตีนะครับการโจมตีปกตินะครับครั้งที่แปดนะจะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ เอ โอ อี หมายถึงอะไรครับ เอ โอ อี หมายถึงการโจมตีแบบกลุ่มนั่นเองนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าทำการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งครับจะเป็นการลด damage ที่เราได้รับจากศัตรูนะครับผมเรามาดูในส่วนของ Unite Move กันบ้างนะครับ Unite Move เนี่ยก็เหมือนกันนะครับไอคอนเนี่ยมันจะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับผมก็คือถ้าเป็น Strike เนี่ยจะเป็นสีเขียวถ้าเป็นฮัซซัมจะเป็นสีแดงนะท่านี้ครับจะเป็นการพุ่งไปต่อยศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นศัตรูติด slow นะครับแล้วก็การโจมตี damage ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแยกร่างนะครับเมื่อเราแยกร่างเสร็จแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะทำการโจมตีต่อนะครับแล้วก็พุ่งมาในทางที่เราเลือกอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อทำ damage นะครับต่อเป้าหมายนะหากศัตรูนะครับ โดนโจมตีโดยร่างที่มันแยกออกมาเนี่ย ศัตรูเองเนี่ยครับจะไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลยนะครับท่านี้ก็จะเป็นอยู่ใน move ที่ค่อนข้างแรงนะครับผม โอเคครับก็สำหรับนะครับ move skill ครับของตัวฮัซซัมนะครับที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับกันยายนนะครับก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือแปลจากภาษาอังกฤษมาให้นะก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงตอนที่ gameplay มันมาแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานกันอีกทีนึงโอเคผมก็ก่อนจะจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ